สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกาญจนานะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ มาตราตัวสะกดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ตราแม่กกนะคะ คือคำที่มีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ แต่ออกเสียงกอนะคะนักเรียนต้องจำไว้ว่ามันออกเสียงกอค่ะ เช่นคำว่าปาก เมฆ สุนัข วิหกนะคะ ถ้ากอไก่สะกดเนี่ยก็เรียกว่าตรงตามมาตรา แต่ถ้าเป็นตัวอื่นขอไข่คอควายคอระฆังสะกด เป็นชนิดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ต่อไป แม่กบนะคะ คือคำที่มีบอใบไม้ปอปลาพอพานพอสำเภาฟอฟัน เป็นตัวสะกดนะคะ แต่ออกเสียงบอสะกดนะคะ เช่นคำว่าอาบน้ำ ยีราฟ น้ำซุป พฤษภค่ะ ถ้าบอใบไม้สะกดนะคะ เป็นชนิดตรงตามมาตรา แต่ถ้าเป็นปอปลาพอพาน พอฟัน พอสำเภาสะกดนะคะ เป็นชนิดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ต่อไปตามแม่กลค่ะ คือคำที่มีเสียงนอสะกดนะคะ นอหนูสะกดนะคะ เช่น มีตัวนอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ รอลิง รอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ ออกเสียงนอสะกดนะคะ เช่นคำว่าปีน วาน อาหาร ของขวัญนะคะ คำเหล่านี้ออกเสียงนอสะกดนะคะ แต่ถ้าคำว่าปีน ตัวนอหนูสะกดเลยนะคะ จะ เรียกว่าเป็นคำชนิดตรงตามมาตราค่ะ ส่วนคำอื่นๆ วาน อาหาร ขวัญ ของขวัญอะไรเนี้ยนะคะ เป็นคำ ที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ต่อไปตราแม่กดค่ะ คือคำที่มีดอ ดอเด็กจอจาน ชอช้างซอโซ่ ดอชดาตะปตัก ถอฐาน ทอบรรโท ทอพระเท่า ตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธง สอสลาสอฤาษีสอเสือเป็นตัวสะกดนะคะ แต่ออกเสียงดอสะกดค่ะ เช่นคำว่าวัด เป็นชนิดตรงตามมาตราเพราะดอสะกดนะคะ มงกุฎ ปราสาท เมตตา คำเหล่านี้ ออกเสียงดอสะกดนะคะ แต่เป็นชนิดไม่ตรงตามมาตราค่ะ แล้วก็มาสรุปกันเลยนะคะ ที่เราเรียนไปนะคะ สรุปว่าที่เราเคยเรียนผ่านไป มีมาตราตัวสะกด แม่กอกาเป็นชนิดไม่มีตัวสะกด แม่กงงองูสะกด แม่กลมมอม้าสะกด แม่เกยยอยักษ์สะกด นะคะ แม่เกอวอแหวนสะกด ส่วนที่เรียนมาวันนี้แม่กกนะคะ มีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังสะกดนะคะ แต่ออกเสียงกอนะคะ แม่กบ บอใบไม้ปอปลา พอพานฟอฟัน พอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ แต่ออกเสียงบอสะกดค่ะ แม่กล มีตัวนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง รอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ แต่ออกเสียงนอสะกดค่ะ แม่กด มีดอเด็กจอจาน ชอช้างซอโซ่ ดอชฎาตอประตักถอฐาน ทอบรรโททอเท่า ตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธงสอสลาสอฤษีสอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนักเรียนต้องกลับไปทบทวนนะคะ ลองทำแบบฝึกดูค่ะ สวัสดีค่ะ